อาบน้ำได้เลยหาลูกให้ น้ำอ่ะนะ ให้เด็กดิประสบภัยผู้ประสบภัย อย่าทำอย่างนี้ ผู้ประสบภัย
นี่ระยะจอดลานดินก่อน กันล่อแหลม ไม่เยอะกว่าเมื่อวานเยอะเลย
อืมได้ ครับเหรอ
มันเรื่องปกติพี่
อืม
ชาวเกาะ
<laughs> ถ้ากลับบ้านไม่เป็นไรเปียกแล้วก็ไม่เป็นไรนะแต่ตอนไปทำงานตอนเช้าจะ
เทศกาลประจำปี
เยอะกว่าปีที่แล้วเนาะใช่ผมก็ว่าเยอะกว่านะ ครับ แล้วแล้วก็ไม่แน่อาจจะเยอะกว่านี้อีกเนี่ยเขาว่าจะเยอะกว่านี้อีกมันแต่ไม่แน่ใจว่าจะเยอะเท่าไหร่อืมแต่ก็ต้องป้องกันไว้ว่าถ้าเกิดยกของได้ก็ต้องยกนะพี่นะ ยกหมดแล้วนะพี่เนาะครับ ครับอืม ครับ ครับแล้วจะไปไหนอะพี่ อ๋อเก็บของดูอะไรเงี้ยนะครับครับ ครับ
โอ้ยเน่เน่เน่โอ้ยได้ตั้งกี่สิบเนี่ยพี่เข็มเอ้ยดูดูดู ใช่
หกกับทุกวันเลย
ใช่ดูเหมือนไม่เยอะแต่ดันท่วมข้างใน
ครับ
เพราะเพราะมันเยอะกว่าปีแล้วนะ
ใช่เยอะกว่านะครับ
จ้า
น่าจะน่าจะเยอะอีกกว่า
เหมือน
กว่านี้อีกหน่อยด้วย ครับ วันนี้เยอะสุดเลย
อืม เพราะวันนี้กลายได้ตัว
เฮ้ยแล้วฝนตกมันมันมันอยู่ในหลังหลังรถเขาเนี่ยแล้ว ไม่เปียกฝนเหรอ สุดยอดเลยมึง อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยนอนอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้า อืม
ทำข่าวเหรอครับป้อม
ใช่ <laughs>
เนี่ย
ข้างล่างนี่ก็เป็นพื้นน้ำแล้ว
ครับเป็นเป็นพื้นน้ำเนี่ย
อ๋อข้างล่างก็เป็นน้ำแล้วตอนนี้หนุนเตียงขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
อืมถ้าเกิดมาอีกสิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนเนี่ย
โอ้โห ทุ่งสายจะไม่รอดครับ
ก็ สงสัยจะไม่รอดนะ
ครับผม หมดเนี่ยที่เด็กๆนอนกันอยู่เนี่ยครับ
อืมตอนนี้ก็ตู้ก็ได้รับความเสียหายแล้วเพราะว่าจมน้ำ
ใช่ครับ ครับผม
ก็มีข้าวของบางชิ้นก็ได้รับความเสียหาย ไปบ้างแล้ว
ใช่ครับและอีกอย่างเนื้ออยู่กันไม่ได้ไงบางทีพวกตะคงตะขาบพวก
อืม อืม อืม
กิ้งกงกิ้งกือเด็กกลัว ที่บอกไว้
โอ้กั้นไว้แต่ว่าก็ยังมีน้ำเข้าไปเราก็ไม่ได้สูบออกนะก็คือปล่อยให้เข้าไป
ครับ สูบออกครับเพราะว่าถ้าสูบออกปุ๊บเนี่ยมันจะพังกำแพงก็พังครับ
อืม อืมอืมใช่เหมือนแบบบ้านบางบ้านที่
บ้านพวกลุงอ่ะพวกลุงอ่ะครับมันก็พัง
แล้วก็ ครับ แล้วก็กำแพงพังก็น้ำก็เข้าไปถ้าเกิดมี
ใช่ครับ
ถ้าคนเขาไม่รู้นะเขาก็จะว่าบ้านเราท่วมน้อย
อืม
แต่มันไม่ใช่ถ้าเราไม่กั้นเด็กมันหมดแล้ว
อืม อืม
มันไม่เหลือเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยดีว่ากั้นกั้นไว้แล้วไม้แผ่นเนี้ย
ตอนนี้ผู้ว่าครับประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วและคาดว่าน้ำจะมาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนตอนนี้เราได้เตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้างครับ
มันก็ที่หนุนไว้เนี่ย ถ้ามันมาอีกเรารับมือไม่ได้แน่เพราะว่าถังแอร์ก็จะจมตู้เสื้อผ้าในบ้านมันย้ายไม่ได้ มันของที่จะหนุนมันก็ไม่มีแล้ว
อืม
ถ้าปล่อยมาอีกสิบห้าหรือยี่สิบคือ
ได้รับความเสียหายใช่ไหมครับอืม
เสียหายแน่นอน เพราะเราก็เอาไม่อยู่
ครับ
เนี่ยมันขยับไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังยกได้แต่ของข้างในที่มันใหญ่อ่ะมันออกจากห้องไม่ได้
อ่า ครับ อ่า ของหนักๆของหนักๆใช่ไหมครับอืม
ใช่มันเสียหายแน่นอน ถ้าช่วงถ้าแค่นี้เรายังรับไหว
ครับ
เรายังพอไอ้นี่ได้แต่ถ้ามากกว่านี้สักสิบห้ายี่สิบเราก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่ ครับ เพราะตอนนี้มวล
แล้วอะไรที่จะหนุนก็ไม่มีแล้ว
ครับ เพราะตอนนี้มวลน้ำกำลังจะ
ใช่
ลงมาคาดว่าน่าจะมาถึงบ้านเราอีกสักวันสองวัน อืมครับ
ถ้ามาวันสองวันนี้ก็คงไม่ไหวแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเขาปล่อยมาสักยี่สิบสามสิบนี่ก็จบแล้ว
อืมต้องได้รับความเสียหายแน่นอนใช่ไหมครับ
เพราะตู้เนี่ยนั่งมองอยู่ทุกวันเลยเนี่ยว่าจะทำยังไงมันทำอะไรไม่ได้
อืมเครียดไหมครับ
เพราะว่า ฮะ
เครียดไหมครับ
เครียดสิ
อืมไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะว่า
อืม จะได้ของอ่ะ
ฮะครับ
เราก็หนุนเต็มที่แล้วนะพูดถึงอ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรหนุนแล้วหมด
ครับ ครับ ครับเพราะว่าปีนี้มันมากกว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ มันมากกว่าแล้วที่แรกมันไม่ถึงพอมาสองวันเนี่ยน้ำมากกว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับอืม
นี่นั่งดูน้ำทุกวันนะเนี่ยว่าน้ำมันจะแค่ไหนขึ้นแค่ไหน
ครับ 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 ก็เราก็เรา
หลานเขาก็คอยส่งมาให้ดูว่าวันนี้เท่านี้เท่านี้
ครับ ครับ เราก็วิตกกังวลเรื่องน้ำอยู่นะครับ
เราก็นั่งเครียดถ้ามันพังเข้ามาเราจะเอาอะไรเมื่อกี้ยังให้แฟนไปดูตรงหน้าต่างว่ามันเหลือเยอะไหม
ครับ ครับ ครับ
ถ้าพรุ่งนี้มันสู้ไหวก็คงจะรอดแต่ถ้ามันสู้ไม่ไหวก็
ครับ
จบ
ครับ แต่ก็มีตามเตรียมความพร้อมไปเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ถ้ามาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนเนี่ยคาดว่า
นี่แล้ว แต่ถ้ามาอีก
คาดว่าน่าจะได้รับความเสียหาย
เสียหายแน่นอนเพราะว่าเราไม่รู้จะเอาอะไรไปหนุนแล้วมันไม่มีแล้วอะ
อืม ครับ ครับ มีอะไรได้รับความเสียหายบ้างครับ
ก็มีที่นอนที่เพิ่มที่มีที่นอนที่นั่งมองอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะยังไงมันต้องเสียหายแน่นอนเพราะมันเอาออกจากห้องก็ไม่ได้
อืม มัน อ๋อออกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ออกไม่ได้มันติดหมดเนี่ย
ครับ ฮะ
เพราะเราไม่คิดว่าน้ำมันจะมาขนาดนี้ใช่ไหม
เป็น อ๋อครับ ก็คือถ้า
เดี๋ยวแล้วไม่มีอะไรจะหนุนแล้วด้วย
ครับ
หมด
ถ้ามาขนาดนั้นจริงๆก็คือว่าก็เรา
ถ้ามาสิบห้าถึงยี่สิบก็คงจะจมแล้วล่ะ
ฮะต้องได้รับความเสียหายแน่นอน
เพราะมันเอาขึ้นก็ไม่ได้เนี่ยมันติดอยู่แค่นี้
ครับ ครับผม
เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยจะเอาตู้เย็นขึ้นแล้วเนี่ย
ครับครับ
เพราะมันหนุนไม่ได้มันติด คา
ถ้าขึ้นไปมากๆข้างบข้างบนก็กลัวจะทรุด
ข้างบนมันจะลงมาสิ
ครับกลัวข้างบนจะทรุดใช่ไหมครับอ๋อครับ
ใช่เราถึงไม่ค่อยกล้าเอาขึ้นถึงได้พยายาม
ครับ ครับ
ยอมเสียเนี่ย
ครับ
เพิ่งจะทำมานะชั้นเนี่ย
เอาไว้ ครับ
ยอมต้องยอมเสียเพราะไม่งั้นเดี๋ยวข้างบนมันทรุด
ครับ ครับก็คือตอนนี้เราหนุนอยู่นะครับ
เพราะน้ำมันท่วมทุกปีไงเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันทรุดมั่ง
ครับ ครับถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนมากๆเผื่อทรุดลงมาพังลงมาไม่คุ้มกันเลย
ใช่ มันไม่คุ้มอ่ะ
ครับ
ยิ่งบ้านตัวอย่างข้างหน้าเห็นไหมระเบิดเห็นไหมกั้นมากๆเราก็เสียว
ครับ ครับครับ ครับ
ถึงพยายามหล่อน้ำไว้เนี่ยไม่ให้แห้ง
ครับ ให้แห้งทีเดียวนะครับ
เพราะถ้ามันแห้งแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะระเบิด
โอกาสโอกาสที่จะระเบิดได้
อืม
โอเคครับ
โอเค
มาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนเราเตรียมความพร้อมไว้ยังไงครับ
ก็หนึ่งต้องเก็บของสองถ้าไม่ทันก็จมหมด
อืม
แต่สำคัญที่ปลั๊กไฟ
ฮะ
ดูด
ครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนเกือบจะถึงปลั๊กไฟเราที่คาดว่าถ้าเราไม่ได้ย้ายปลั๊กไฟนี่ก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนได้ใช่ไหมครับ
และ โดนไฟดูดได้ครับผมครับนั่นแหละครับเพราะว่าน้ำมันเยอะเหลือเกิน
อืม อืมแล้วที่หลับที่นอนเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนี้เราได้เตรียมความพร้อมไว้ยังไงครับ
ถ้าถึงปุ๊บ เราเอาของจะเป็นขึ้น แต่ถ้าของไม่จำเป็นแล้วก็ต้องปล่อยทิ้ง ก็เสียหายหมดเลย
ครับ
ครับ กลัวแล้วอีกอย่างพวกเราก็กลัวพวกงูเงี้ยเขี้ยวขออย่างเงี้ยมันเข้าไปตามเนี่ยร่องๆอย่างเงี้ยเนี่ยร่องๆไอ้พวกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันเข้าหมดเลย แล้วพอเวลาปุ๊บ มันลำบาก จริงๆครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงว่าคือถ้าเกิดน้ำจะมาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนเนี่ย
ก็
เราเตรียมความพร้อมไว้ยังไง
ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าหนึ่ง ของอุปกรณ์ไม่ค่อยจะมี
อ๋อ
สอง ต้องเตรียมสวิตช์ไฟ
อ่าตอนนี้ผู้ว่าได้ประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วในพื้นที่เกาะเกร็ดของเราแล้วถ้าเกิดน้ำจะมาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนเราได้เตรียมความพร้อมไว้อย่างไรครับ
ก็ได้ยกบางส่วนไปบ้างแล้วครับ
อืม
แต่ก็มีพวกพวกตู้อย่างเงี้ยมันหนักไงมันยกก็ไม่ไหวพี่ถ้าเกิดมันขึ้นมาอีกสิบห้ายี่สิบเซนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวแล้วพี่ยกไม่ได้หรอก
อ๋อ ตู้ตู้แช่ใช่ไหมครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่
อืม
แต่แต่บางตู้ที่มันเบาๆก็ยกได้แล้วแต่
ครับข้าวของก็
ใช่ข้าวของมันบางอย่างมันก็
อ่าเราก็จะหนุนจะหนุนใช่ไหมครับ
ยกได้บางอย่างก็ยกไม่ได้อะพี่ ใช่ไหนไหนจะตู้ไหนจะห้องนอนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะ
ครับ จะมีจะมีตู้แช่นี่ไหมครับถ้าเกิดเรายกไม่ได้มันหนักเราอาจจะรับความเสียหายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
มันมันของมันเยอะไงพี่มันมันไม่รู้ว่าจะยกยังไงแล้วไง
ครับ
ใช่ของมีอย่างตู้แช่มันก็มีหลายตู้
ถ้ามาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนคาดว่าเราจะได้รับความเสียหายใช่ไหมครับ
ไหนจะตู้เสื้อผ้าอะไรอีกเสื้อผ้า ใช่ครับ
อืม
มากครับ
ครับ
ตอนนี้มันเยอะเยอะเกินกว่าปีที่แล้วเยอะแล้ว
อืมครับมากกว่าปีที่แล้วแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ครับ ผู้ว่าเขาได้ประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วคาดว่าน้ำจะมาอีกสิบห้าถึงยี่สิบเซนแล้วทางบ้านได้เตรียมความพร้อมไว้ยังไงครับ
ค่ะ ก็เตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่มาน้อยมามาก เราก็เตรียมตลอดอยู่แล้ว พอเริ่มมาเราก็ ทีแรกก็เตรียมไว้ระดับหนึ่ง พอมาเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ทีนี้ก็เลยเตรียมไว้ให้ เทียบเท่าปีห้าสี่ไปเลย
อ๋อคาดว่าถ้าถ้ามาไม่ถึงปีห้าสี่ก็จะไม่ได้รับความเสียหายใช่ไหมครับ
ถ้า มาไม่ถึงปีห้าสี่เนี่ย ก็รับได้ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วถ้าเกิดมาไม่ถึงเนี่ยเรายกไว้ ขนาดไหนครับ
ก็ตอนนี้อะค่ะ
ครับ
ยกของไว้ เท่าเอวเลยค่ะ
อ๋อยก
เท่าเอวเลยเพราะบ้านหนูสูงกว่าใครเพื่อนอยู่แล้ว
ยก อ๋อฮะ
ก็เลยยกน้อยหน่อยกว่าคนอื่นเขา
พอดีที่บ้านเราสูงก็เลยไม่ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
ค่ะ ค่ะ เพียงแต่ท่วมถนนเข้าบ้านเท่านั้นเอง
อื
แต่ถ้าปีห้าสี่ก็ระดับเข่าอะค่ะ
มครับ ครับ
ค่ะ
ก็ได้รับความเดือดร้อนแบบผลปกติทั่วไปใช่ไหมครับว่าคือว่าแต่ข้าวของไม่เสียหาย
ใช่ค่ะ ข้าวของไม่เสียหายแค่เข้าออกลำบากทำหากินยากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ครับคือถ้ารองรับได้ถึงปีห้าสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ